สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูวิภารัตน์เกตชิดนะคะ ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน กศน.ตำบลในเมือง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ค่ะ ในรายวิชา ทักษะการขยายอาชีพ อชสามหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ เอ่อจากใบงานครั้งที่แล้วนักศึกษาสามารถทำได้ทุกคน เก่งมากเลยนะคะ มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ บทที่เจ็ดค่ะ การขับเคลื่อนธุรกิจเพื่อขยายอาชีพ ความจำเป็นในการฝึกทักษะอาชีพเพื่อการขยายอาชีพกระบวนการผลิต กระบวนการตลาดที่ใช้นวัตกรรมเทคโนโลยี ความหมาย ความสำคัญของการจัดการอาชีพ เพื่อการขยายอาชีพ และระบบการจัดการ เพื่อขยายอาชีพที่ตัดสินใจเลือก แหล่งเรียนรู้ในการฝึก การตัดสินใจเลือกแหล่ง และวิธีการฝึก การบันทึกรายงาน การฝึกทักษะการขยายอาชีพโดยพัฒนาต่อยอด และประยุกต์ใช้ภูมิปัญญา โดยคำนึงถึงความหลากหลายของชีวภาพนะคะ เรื่องที่หนึ่ง การวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนการปฏิบัติการในการขยายธุรกิจ ในขณะที่ดำเนินการจัดทำหรือ หลังจากการดำเนินการจัดทำธุรกิจ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผู้ทำธุรกิจควรจะต้องมีความวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนควบคู่ไปด้วยนะคะ เพื่อประเมินความเป็นไปได้ของแผน เพราะแผนธุรกิจที่ดีจะต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นไปได้ ในการนำมาปฏิบัติใช้จริง จึงจะเกิดประโยชน์คุ้มค่าในการดำเนินการ การจัดทำแผนดังกล่าว การวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของธุรกิจ ผู้ทำธุรกิจจำเป็นที่จะต้อง มีความรู้และประสบการณ์เฉพาะด้านอย่างดีเลยนะคะ หรือ อาจส่งผลให้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านในแต่ละแผนย่อยๆในแผนธุรกิจ เป็นผู้วิเคราะห์ให้ความเห็น ในความเป็นไปได้ของแผนดังกล่าวนะคะ ทั้งแผนการตลาด แผนการจัดการ แผนการเงิน แผนการดำเนินงาน รวมทั้งแผนธุรกิจฉุกเฉินด้วยนะคะ สิ่งที่ต้องวิเคราะห์ในแผนธุรกิจ การวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนให้ละเอียด ต้องวิเคราะห์ตั้งแต่ความถูกต้องที่น่าเชื่อถือของข้อมูลพื้นฐาน ที่จะนำมาใช้ในการกำหนดแผนว่า มีความเที่ยงตรงหรือเบี่ยงเบนเพียงใด เพราะถ้าเกิดความเบี่ยงเบนมาก สิ่งที่จะถูกกำหนด ขึ้นมา ก็จะคลาดเคลื่อน เช่น การได้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้แข่งขันที่ไม่ถูกต้องก็ทำให้ประเมินความสามารถของผู้แข่งขันผิดพลาดไปนะคะ เครื่องมือที่ใช้วิเคราะห์ ความเป็นไปได้ของแผนธุรกิจก็คือการวิเคราะห์สวอตนะคะ เพื่อค้นหาจุดเด่น จุดด้อย ขององค์ประกอบต่างๆ ได้แก่แผนการจัดการ แผนการตลาด แผนการผลิต และแผนอื่นๆ โดยสามารถพัฒนา ห้าศักยภาพดังนี้นะคะ ห้าศักยภาพของพื้นที่คือ หนึ่ง ศักยภาพของทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละพื้นที่ หมายถึง การที่มนุษย์สามารถนำทรัพยากรธรรมชาติได้แก่ ดิน น้ำ ป่าไม้ ทุ่งหญ้า แร่ธาตุ พลังงาน รวมถึงแรงงานของมนุษย์ด้วยนะคะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันและการประกอบอาชีพค่ะ สอง ศักยภาพของพื้นที่ตามหลักภูมิอากาศ หมายถึง ในแต่ละพื้นที่จะมีลักษณะภูมิอากาศต่างกันไป แต่ในแต่ละฤดูกาลนะคะ สาม ศักยภาพของภูมิประเทศและทำเลที่ตั้งของแต่ละพื้นที่ หมายถึง สภาพภูมิประเทศและทำเลที่ตั้งของแต่ละพื้นที่ก็อาจจะแตกต่างกันไปนะคะ เช่น ภูเขาไฟ ที่ราบสูง ที่ที่ราบลุ่ม เป็นต้นนะคะ สี่ ศักยภาพของศิลปวัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่ หมายถึงแต่ละพื้นที่ล้วนมีศิลปวัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตที่แตกต่างกันไปค่ะ ห้า ศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละพื้นที่ หมายถึง ความรู้ความสามารถของมนุษย์ที่เป็นภูมิปัญญาทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ห้า กลุ่มอาชีพใหม่ก็คือ หนึ่ง กลุ่มอาชีพเกษตรกรรม ก็คืออาชีพหลักของคนไทยมาอย่างช้านาน เนื่องจากประเทศไทยมีพื้นที่ที่มีที่ดินและน้ำอุดมสมบูรณ์จึงเหมาะแก่การเพาะปลูกนะคะ สอง กลุ่มงานอาชีพด้านอุตสาหกรรมก็คือ การพัฒนาอาชีพที่อาศัยความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรม มาพัฒนาอาชีพเกี่ยวกับงานช่างต่างๆนะคะ สาม กลุ่มงานอาชีพด้านพาณิชยกรรมก็คือ การพัฒนาอาชีพด้านพาณิชยกรรมให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดของทรัพยากรและศักยภาพหลักของพื้นที่ทั้งห้าด้านนะคะ สี่ กลุ่มงานอาชีพด้านความคิดสร้างสรรค์ คือการประกอบอาชีพที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนาอาชีพอาชีพนั่นเองค่ะ ห้า กลุ่มงานอาชีพด้านอำนวยการและอาชีพเฉพาะทางก็คือ งานที่ใช้ความรู้ความสามารถและทักษะเฉพาะทางของบุคคลนั่นเองค่ะ ห้า ภูมิภาคหลักของโลก มีดังนี้นะคะ หนึ่ง ทวีปเอเชีย สอง ทวีปอเมริกา สาม ทวีปแอฟริกา สี่ ทวีปยุโรป ห้า ทวีปออสเตรเลียนะคะ ค่ะ การวิเคราะห์สถานการณ์ทางการตลาด เป็นการวิเคราะห์คู่แข่งขันและวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน และอุปสรรค เพื่อหาแนวทางในการสร้างโอกาส หรือข้อได้เปรียบทางการตลาด โดยเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์กลยุทธ์ก็คือ SWOT Analysis นะคะ SWOT เป็นหลักการวิเคราะห์รูปแบบหนึ่ง ที่มีการใช้อย่างแพร่หลายนะคะ โดยนิยมใช้ในการประเมินสถานการณ์ การวางแผน กลยุทธ์ รวมทั้งตรวจสอบสภาพองค์กรทั้งภายในและภายนอกนะคะ โดยจะทำการวิเคราะห์ข้อมูล สี่ ประการดังนี้ค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลทั้งสี่ประการก็คือ หนึ่ง จุดแข็ง เป็นการพิจารณาข้อดีเกี่ยวกับธุรกิจ สอง จุดอ่อนค่ะ เป็นการพิจารณาข้อเสียหรือข้อบกพร่องที่อยู่ภายใต้ธุรกิจ สาม โอกาสค่ะ เป็นการพิจารณาถึงข้อได้เปรียบของธุรกิจที่มีเหนือกว่าคู่แข่งขันซึ่งเอื้อประโยชน์ต่อการประกอบธุรกิจ สี่ อุปสรรคนะคะ เป็นการพิจารณาข้อเสียเปรียบ ข้อจำกัด หรือปัญหาที่อยู่นอกเหนือธุรกิจ และเป็นอุปสรรคที่มีผลกระทบต่อธุรกิจ ซึ่งไม่สามารถควบคุมได้เลยนะคะเรื่องที่สอง แผนปฏิบัติการการขยายธุรกิจ แผนกลยุทธ์ คือการตัดสินใจวางแผนอย่างมีระบบ มีทิศทาง มีกระบวนการทำงานที่ชัดเจน มีความสอดคล้องกับสภาพแวดล้อม เพื่อให้องค์กรสามารถดำรงอยู่ได้ในอนาคต โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายนะคะแผนปฏิบัติการก็คือ เครื่องค้ำประกันว่าเป้าหมายในการทำงานในแต่ละปี มีโอกาสบรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ เป็นสิ่งยืนยันว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้นั้นน่ะ มีความเป็นไปได้ เพราะมีแผนงานรองรับที่ชัดเจนค่ะขั้นตอนการจัดทำแผนปฏิบัติการนะคะ หนึ่ง วิเคราะห์ความจำเป็นของการจัดทำแผนปฏิบัติการมีดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง แผนการปฏิบัติงาน เชิงกลยุทธ์ประจำปีขององค์กร สอง เป้าหมายกลยุทธ์ขององค์กร สามเป้าหมายประจำปีของหน่วยงานอื่น สี่ เป้าหมายของหน่วยงานตนเองนะคะ สอง จัดลำดับความสำคัญของแผนปฏิบัติการ หากมีแผนปฏิบัติการที่จะต้องทำจำนวนมาก ควรจะมีการวิเคราะห์เพื่อจัดลำดับของความสำคัญของแผนนะคะ สาม ดำเนินการจัดทำแผนการปฏิบัติการ ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของแผนปฏิบัติการ ส่วนที่สอง รายละเอียดของแผนปฏิบัติการ ส่วนที่สาม วิเคราะห์โอกาส ความสำเร็จของแผนปฏิบัติการนะคะ แผนปฏิบัติการประกอบด้วยส่วนต่างๆดังนี้นะคะ หนึ่ง ชื่อแผนปฏิบัติการควรตั้งชื่อให้ชัดเจน และที่สำคัญควรจะตั้งชื่อโดยอาศัยแนวคิดทางการตลาดเข้ามาด้วยนะคะ สอง ขั้นตอนหลัก ในแผนปฏิบัติการควรจะกำหนดกระบวนการหลักไว้ให้ชัดเจน โดยเริ่มจากกระบวนการแรกจนถึงกระบวนการสุดท้าย สาม กิจกรรม เมื่อได้ขั้นตอนหรือกระบวนการหลักแล้วให้กำหนดกิจกรรมย่อยๆของแต่ละขั้นตอนว่ามีอะไรบ้างนะคะ สี่ วิธีการหรือแนวทางการปฏิบัติ เพื่อป้องกันปัญหาในการนำกิจกรรมไปปฏิบัติ ควรจะระบุแนวทางในการปฏิบัติตามกิจกรรมนั้นๆนะคะ ห้า กำหนดวัน เวลา สถานที่ ให้ระบุว่ากิจกรรมแต่ละข้อนั้นจะทำเมื่อไหร่ ถ้าจะระบุวันเวลาสถานที่ จะได้ดีมากเลยนะคะ หก ความเสี่ยงของขั้นตอนหรือกิจกรรม เพื่อให้แผนปฏิบัติเป็นไปตามแผนที่คำนึงถึงการปฏิบัติจริงๆ จึงควรมีส่วนที่เรียกว่าการวิเคราะห์ความเสี่ยง หรือปัญหาอุปสรรคของขั้นตอนหรือกิจกรรมนั้นๆ เจ็ด แผนปฏิบัติรองรับ แผนปฏิบัติสำรอง ให้นำเอาความเสี่ยงหรือปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น มาวิเคราะห์หาทางป้องกันหรือแก้ไขได้นะคะ แปด งบประมาณ ควรมีการวิเคราะห์และกำหนดงบประมาณจากทุกกิจกรรมเลยนะคะ เก้า ผู้รับผิดชอบ ควรมีการกำหนดบุคคล ให้รับผิดชอบ งานนั้นๆนะคะ เรื่องที่สาม ขั้นตอนการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการ เพื่อการขยายธุรกิจ การขับเคลื่อนแผนธุรกิจไปสู่การปฏิบัตินั้น มีความสำคัญมาก ที่จะผลักดันการทำงานทั้งหมด ให้สามารถบรรลุผล ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้นะคะ เพื่อให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนร่วม รวมทั้งต้องอาศัยกระบวนการเพื่อประสานแผนการจัดการ แผนการตลาด แผนการผลิต และแผนการเงิน ในการขับเคลื่อนแผนธุรกิจนั้น ทุกฝ่ายจะต้องเข้าร่วม ประสานไปในทางเดียวกันนะคะ เพื่อเป้าหมายของธุรกิจหรือวิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้ ส่วนสำคัญของการขับเคลื่อนแผนธุรกิจประกอบด้วย หนึ่ง ผู้ประกอบการหรือผู้บริหารทุกฝ่าย ต้องสร้างความเข้าใจในแผน โดยประชุมชี้แจงทำความเข้าใจให้กับผู้เกี่ยวข้อง สอง จัดทำแผน ปฏิบัติการในฝ่ายต่างๆให้เชื่อมโยงกัน โดยจัดทำแผนธุรกิจเป็นหลัก ในการขยายธุรกิจที่มีความสำคัญและเกี่ยวข้องกันหลายฝ่าย ให้สอดคล้องเชื่อมโยงไปในทิศทางเดียวกันนะคะ สาม การถ่ายทอดแผนธุรกิจออกมาเป็นแผนปฏิบัติการ โดยนำกลยุทธ์และแนวทางการดำเนินงาน มาเปลี่ยนแปลงเป็นแผนโครงการให้บรรลุเป้าหมายได้นะคะ สี่ มีระบบจูงใจให้ทุกคนมุ่งเน้นการทำงานเพื่อเป้าหมายขององค์กรอย่างชัดเจน จึงต้องเปลี่ยนแปลงวิสัยทัศน์ ภารกิจ เป้าหมาย และตัวชี้วัดลงไปสู่ฝ่ายต่างๆ ห้า การประสานงานระหว่างฝ่ายต่างๆ ภายในกิจการ จะมีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนแผน โครงการของแต่ละแผนกให้มีความก้าวหน้า เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูล การจัดเก็บข้อมูล หก การติดตามประเมินผล ความก้าวหน้าของการดำเนินการทุกฝ่าย เพื่อเป็นข้อมูลย้อนกลับ ในการปรับแผนและวางแผนแนวทางแก้ไข ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เพื่อให้ดำเนินการ ตามบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้นะคะ การขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการเพื่อการขยายธุรกิจมีองค์ประกอบดังนี้นะคะ หนึ่ง การวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนปฏิบัติการ โดยการระดมความคิดของผู้เกี่ยวข้อง โดยใช้ สวอต เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ สอง การพัฒนาแผนปฏิบัติการเพื่อขยายธุรกิจ เป็นการนำเอาข้อมูลจากการวิเคราะห์ สวอต เพื่อให้ได้แนว แผนปฏิบัติการที่มีความเหมาะสมนะคะ สาม การจัดการความรู้ ขับเคลื่อนแผนการปฏิบัติ สู่การปฏิบัติ เพื่อให้แต่ละแผนงานของแต่ละฝ่ายต่างๆในแผนธุรกิจได้ดำเนินไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้มีดังนี้นะคะ สามจุดหนึ่ง การกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ และเป้าหมาย สามจุดสอง บทสรุปสำหรับผู้บริหาร สามจุดสาม ประวัติกิจการ สามจุดสี่ การวิเคราะห์สถานการณ์ มีดังนี้นะคะ หนึ่ง จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค สอง ห้า ศักยภาพหลักของพื้นที่นะคะ สามจุดห้า แผนการตลาด สามจุดหก แผนการผลิต สามจุดเจ็ด แผนการบริหารการจัดการ สามจุดแปด แผนการปฏิบัติการ สามจุดเก้า แผนการเงิน สามจุดสิบ แผนการสำรอง ฉุกเฉิน หรือแผนรองรับความเสี่ยงนะคะ จากเนื้อหา ของบทที่เจ็ดนั้น ให้นักศึกษาปฏิบัติตาม ข้อมูลดังกล่าวนะคะ และให้จัดทำใบงานบทที่เจ็ดมาส่งครูด้วยนะคะ มีอยู่สามข้อ ให้นักศึกษา ตอบคำถามดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง จงให้นิยามของ สวอต ข้อสอง จงวิเคราะห์สถานการณ์ภายในและภายนอกชุมชน ข้อสาม ขั้นตอนการจัดทำแผนปฏิบัติการมีกี่ขั้นตอนอะไรบ้าง อธิบายมาพอสังเขปนะคะ มีนักศึกษาท่านใดไม่เข้าใจ หรืออยากจะสอบถาม ให้สอบถามครูมาโดยตรงเลยนะคะ ไม่มีท่านใดสอบถาม ก็ขอจบการ จัดการเรียนการสอนออนไลน์สำหรับวันนี้เท่านี้นะคะ อย่าลืมทำใบงานมาส่งครูในครั้งถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ